เตือนของเอกอัครราชทูตในกรุงราบัก ได้มีการเตือนคนไทยเนี่ย เพราะมันไม่ได้อยู่ในอิสราเอลโดยตรงนะแต่มันเป็นคำเตือนที่บอกให้เห็นมันไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในฉนวนกาซาโดยตรงแต่มันทำให้เห็นว่า คนไทยกำลังเป็นเป้าหมาย และเป้าหมายที่ทำคนไทยเป็นเป้าหมายตอนนี้เพราะความผิดพลาดเชิงนโยบายภาคปฏิบัติการ ที่รู้ไม่ลึกซึ้ง ของเศรษฐาทวีสินนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้มาเจอกันในยุคแรกก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ในอิสราเอลยังคงเป็นประเด็นฮะ ไทยกำลังถูกตั้งคำถามว่าเป็นเป้าหมายสำคัญหรือเปล่า นะครับหลังจากที่มีรายงานนะครับเรื่องการเตือนภัยของสถานทูตต่างๆสำหรับคนไทย นะฮะและที่สำคัญไปมากกว่านั้น ตัวประกัน อย่างน้อยนะครับอีก13คนนะฮะจากเดิมก็เสียชีวิตไป20คนแล้วนะฮะ ก็อีก13คนไม่น่าจะรอดชีวิต เป็นที่ตะลึงฮะกลุ่มฮามาสเปิดสงครามถล่มอิสราเอลสะเทือนยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเขย่าการเมืองตะวันออกกลาง ในตะวันออกกลางประทุรุนแรงอีกครั้งนะครับหลังจากกระบวนการฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธอิสลามิสต์ปาเลสไตน์ได้เปิดบริการโจมตีและส่ง กองกำลังรุกรานอิสราเอลแบบสายฟ้าแลบเมื่อช่วงเช้าตรู่นะครับของวันที่7ตุลาคมที่ผ่านมา จนทำให้สงครามรุนแรงที่สุดระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ในรอบ50ปีขณะที่นักวิเคราะห์เตือนว่าสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไม่คาดฝันนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของความขัดแย้งและส่งผลกระทบกระเทือนไปทั่วภูมิภาคสำหรับตะวันออกกลาง ในขณะที่ชาวปาเลสไตน์ได้มีการแห่อพยพอย่างเร่งด่วนนะก่อนอิสราเอลจะบุกทำการโจมตีภาคพื้นดินสลดนักข่าวรอยเตอร์ตอนนี้ก็เสียชีวิตไป1รายยิวเข้าทำการโจมตีปาเลสไตน์ นักข่าวปาเลสไตน์หลายหมื่นคนนะแห่อพยพไปยัง ขออภัยฮะชาวปาเลสไตน์หลายหมื่นคนแห่อพยพไปยังพื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาหลังกำหนดเส้นตายที่อิสราเอลเตือนให้อพยพ ภายใน 24 ชั่วโมงเริ่มใกล้เข้ามาขณะที่ฝ่ายหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินของอิสราเอลเพื่อทำการแก้แค้นต่อกลุ่มฮามาส จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับของอิสราเอลเตือนว่าการทิ้งบอมถล่มทางอากาศของฉนวนกาซาเกือบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นจุดเพียงเริ่มต้นของปฏิบัติการเช็คบินกวาดล้างกลุ่มฮามาสที่บุกจู่โจมพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อ7ตุลาคม และ ฆ่าชีวิตพลเมืองของอิสราเอลไปแล้วไม่ต่ำกว่า 1,300 คนขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลยืนยันว่ามีการส่งทหารบุกเข้าไปตรวจค้น พื้นที่บางจุดของฉนวนกาซาในรอบ 24 ชั่วโมงเพื่อกำจัดพวกผู้ก่อการร้ายและคลังอาวุธรวมถึงติดตามตัวประกันที่ยังคงสูญหายด้วยซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่า แกนนำกลุ่มฮามาสนั้นเสียชีวิตแล้วในขณะที่เจาะเงื่อนงำจัดปาร์ตี้ยิวโต้ รุ่งนะครับคน 4,000 ติดถิ่นฮามาสระยะ 5 กิโลเมตรปมสาวใส นะฮะต้านเกณฑ์ทหารถูกอนาจารศพ เหตุการณ์นี้สื่อตะวันตกวิเคราะห์ว่าจรวดระลอกแรกที่ผู้ก่อการร้ายฮามาส ข้ามพรมแดนนะครับเข้าไปถล่มอิสราเอลตั้งแต่รุ่งสางทำให้การตีโค้ง ฝ่าเวิ้งฟ้านะครับเหนือนครเทศกาลดนตรีนะครับที่บรรดาขาแดนหนุ่มสาวยิวนับพันรายเฮฮาปาร์ตี้ข้ามคืนจนโต้รุ่ง แต่เมื่อถูกมือปืนฮามาสโจมตีแบบปุ๊บปั๊บดุเดือด อารมณ์ที่ชื่นมื่นมิตรภาพความรักและเสรีภาพไม่สิ้นสุด จึงกลายเป็น ความอลหม่าน กระเจิดกระเจิงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่วิดีโอ ของวอชิงตันได้มีการนำเสนอและตรวจสอบความน่าเชื่อถือนะครับบอกว่าทุกคนมีสัญญาณเตือนสีแดงจากนั้นก็โดนโจมตีเข้ามา เห็นผู้คนวิ่งหลบหนีออกไปที่หลุมหลบภัยนะครับคน วิ่งลิ่วบางคน วิ่งพลางเหลียวหลังไปมองประสาแสงวาบวาบนะครับขาวเรืองของจรวดที่เคลื่อนตัวมาบนท้องฟ้า นะครับขณะที่เป็นประเด็นคือ นักปาร์ตี้นับพันกำลังแดนอย่างสนุกสนานนะครับปรากฏว่าก็โดนทำการโจมตีจากกลุ่มฮามาสนะฮะและที่เป็นประเด็นอย่างมากคือ สาวหน้าใสผู้ใหญ่ไม่รัก ชานิดลุกนะครับยิวเยอรมนีวัย 22 ปีถูกลักพาตัวเห็นอีกทีคือ ศพถูกเปลือย คว่ำหน้าไว้ท้ายกระบะแห่ไปตามท้องถนน นะครับเธอเป็น ชานินลูสนะครับศิลปินเช็คชู สาวยิวเยอรมันวัย 22 ปีได้โพสต์ ไฟล์น่าจะไม่ธรรมดาเธอเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ประสบเคราะห์กรรมอย่างรุนแรง ที่น่าสะเทือนใจที่สุดความรุนแรงมากมายกระทำต่อหญิงสาวนะครับ ต่อเรือนร่างสาวแบบบางนะฮะร่างกายของเธอถูกเปลือยเกือบหมดและถูกนำไปแห่ตามท้องถนน เป็นการอนาจารศพ นะครับอย่างโหดร้ายซึ่งน่าจะเกิดขึ้น เพราะผู้ทำร้าย เธอมีความเกลียดชังและต่อต้านบางสิ่งเกี่ยวกับเธออาจจะเป็นบางสิ่งเกี่ยวกับทรงผมหรือหน้าตา หรือวัฒนธรรม นุ่งห่มนะฮะปิดบังร่างกายที่ปรากฏว่าปิดบังน้อยแล้วก็มีรอยสัก แม้จะไม่เห็นใบหน้าของหญิงสาวที่ถูกย่ำยี แต่แม่ของเหยื่อนะครับยืนยันว่า เป็นลูกสาวของเธอฮะเพราะจำรอยสักได้ฮะก็เป็นประเด็นที่มีการเผยแพร่ฮะสำนักข่าว CNN ก็บอกว่าได้รับการติดต่อจากคุณแม่ ลิคาดา นะครับบอกว่าประกาศสู่โลกทั้งมวล แม่ตอบตกลงให้เผยแพร่ภาพต่างๆของชานิรวมทั้งภาพที่ถูกทำอนาจารอย่างทารุณไปเผยแพร่เพื่อสาธารณะจะได้ทราบถึง ความเลวร้ายโดย CNN เล่าว่า เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เกิดขึ้นนะและก็เป็นประเด็นไปทั่วโลกเลยทีเดียวในขณะที่ HRW นะครับกล่าวหาอิสราเอลให้มีการใช้ระเบิด ฟอสฟอรัสขาวนะครับในฉนวนกาซาและก็เลบานอน องค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch นะครับกล่าวหาอิสราเอลมีการใช้ระเบิดฟอสฟอรัสขาวนะครับระหว่างปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาและ เลบานอน พร้อมเตือนว่าใช้อาวุธประเภทนี้ทำให้พลเรือนเสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บรุนแรงและมีผลต่อสุขภาพใน ระยะยาวนะครับทางด้านอิสราเอลได้ออกมาแถลงการตอบโต้โดยระบุว่าข้อครหาที่ว่ากองกำลังอิสราเอลมีการใช้กระสุน ฟอสฟอรัสขาวในฉนวนกาซานั้นไม่เป็นความจริงนะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะผิดแผนของสหรัฐอเมริกา แหล่งข่าวได้มีการระบุว่าสงครามยิวฮามาสทำซาอุดิอาระเบียเบรกแผนฟื้นความสัมพันธ์อิสราเอลหันหน้าคุยกับอิหร่าน ซาอุดิอาระเบียนะครับตัดสินใจชะลอแผนความสัมพันธ์ทางการทูตระดับปกติกับอิสราเอลที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นตัวผลักดันให้เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าริยาดกำลัง หันมาทบทวนนโยบายต่างๆนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศ หลังเกิดสงครามการนองเลือดระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลเหตุสู้รบที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมายังบีบให้ซาอุดิอาระเบีย ต้องเจรจาพูดคุยกับอิหร่านมากขึ้น ซึ่งจะเห็นได้จากการที่เจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียทรงต่อสายคุยโทรศัพท์ กับประธานาธิบดี เอบราฮิม ไรซีแห่งอิหร่านเป็นครั้งแรกในสัปดาห์นี้เพื่อหาหนทางยับยั้งความขัดแย้งที่ส่อแววที่จะลุกลามมากขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็แฉเกาหลีเหนือขนอาวุธจำนวนมากใส่ตู้คอนเทนเนอร์ ไปส่งยังรัสเซีย ทำเนียบขาวนะครับเผยเกาหลีเหนือมีการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากให้แก่รัสเซียในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาในการเคลื่อนไหวที่ทำให้วอชิงตันกังวลทั้งสองชาติ อาจกำลังขยายความร่วมมือทางการทหาร ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่ น่าสนใจตอนนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะ ฮะอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้เนี่ย ได้มีการประกาศ นะฮะจากเอกอัครราชทูตไทยณกรุง ราบักเตือนคนไทยในโมร็อกโก ตูนิเซีย และ มอริเตเนียนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังเสมอ ขณะ ออกนอกบ้าน นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แหละที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้สงครามใน ยูเครนรัสเซียบุกหนักนะครับสงครามใน อัฟกานิสถานในซีเรียนะตอนนี้บานไปซีเรียนะฮะอัฟกานิสถานก็เกิดสงครามยังไม่หยุด นะครับ สงครามในอิสราเอลก็กำลังบานปลายอิสราเอลก็บอกว่าได้สังหารผู้นำกลุ่มฮามาสเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่สหรัฐอเมริกา ก็โจมตี นะฮะในฝั่งของเกาหลีเหนือว่าไปขนอาวุธสนับสนุนในฝั่งของรัสเซีย นะฮะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ก็ไปขอความร่วมมือ นะฮะจากนาโต้นะครับหวังว่าจะได้อาวุธเพิ่มเติมในขณะที่เดินทางมาก็โดนรัสเซียโจมตีอย่างหนัก แต่ทั้งหมด อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรง แต่ที่เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรงตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีคนไทยมากกว่า 6,000 คน ขอเดินทางอพยพ กลับมายังประเทศ นะครับตอนนี้ตอนแรกก็มีคนบอกว่าเสียชีวิตไปทั้งหมด21 คนตอนแรกก็เสียชีวิตไป2ต่อมาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวประกัน นะครับที่บอกว่ามีอยู่16ราย ตอนนี้ปรากฏว่า13รายถูกสังหาร นะครับนักสื่อมวลชนไปถามว่าไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายของกลุ่มฮามาสหรือเปล่า เศรษฐาทวีสินก็บอกว่าไทยไม่ได้เป็น เป้าหมายของกลุ่มฮามาสนะครับเขาก็พยายามที่จะส่งเครื่องบินไปเอาคนไทยอพยพกลับมาซึ่งมีคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยอยู่ประมาณ 25,000 คนอยู่ในจุดเป้าหมายอยู่ประมาณ 5,000 คนตอนนี้ก็กลัวกันก็ทยอยกลับมา นะครับซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยบางคนที่ไปทำงานที่นั่นบอกว่าเป็นการตกทองนะฮะทำงานได้เดือนประมาณ 50,000 บาทนะพร้อมสวัสดิการด้วย แต่ก็ลำบากหน่อยแต่ประเด็นตอนนี้ ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เพราะสถานเอกอัครราชทูตณกรุง ราบัก เตือนคนไทยในโมร็อกโกตูนิเซีย มอริเตเนียนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินทางออกไป นอกบ้านเรือน ประเด็นคือทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนเตือนว่า พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยการตัดสินใจที่ผิดพลาด ของรัฐบาล ที่ผ่านมาโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีคือเศรษฐาทวีสิน เข้าไปโพสต์ข้อความโจมตีทั้งอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสแล้วก็ประณาม สิ่งที่เกิดขึ้น ก็ เขาก็ตอบโต้ และผมบอกว่าอย่าเอาความขัดแย้งมาเป็นความขัดแย้งของคนอื่นมาเป็นความขัดแย้งของเราและตอนนี้มันมีผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับตอนนี้ก็เริ่มชัดรัสเซียสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังในการทำสงครามครั้งนี้ ไทยถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปก็ต้องส่งคนไปร่วมสงคราม นะครับตอนนี้เศรษฐาเขารู้ละตัวเองพลาด กระทรวงการต่างประเทศรู้แล้วว่าเศรษฐาทำผิดก็พยายามจะแถลงการแก้ แต่มันไม่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นมีแต่เลวร้ายลง เห็นไหมฮะ คนไทยตายเพิ่มมากขึ้นจนต้องมีการประกาศ ให้คนไทยระมัดระวังอย่าออกจากบ้านน่ะอย่างน้อย3ประเทศ นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตราย ขนาด นะฮะผู้นำทางศาสนาอิสลามในประเทศไทยเนี่ย ต้องออกแถลงการบอกให้ใครต้องเป็นกลาง คือการเดินยุทธศาสตร์การเมืองการต่างประเทศเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะถ้าจะปกครองประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆเนี่ย สิ่งแรกที่เป็นผู้นำเนี่ย จะต้องมีความรู้เรื่องของ globalization หรือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางโลกาภิวัตน์ รู้เรื่ององคาอพยพของโลกก่อนอันดับหนึ่งนะถ้าคุณไม่มีความรู้เชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงของโลก แล้วคุณมาบริหารประเทศเนี่ย ก็ดูอย่างเศรษฐาเนี่ยเห็นเลย เขาเคยทำงานเพียงจุลภาค คือธุรกิจเล็กๆแต่มันอาจจะใหญ่สำหรับคนทั่วไปแต่มันเล็กสำหรับประเทศนี้ เพราะ บริษัทของเขาไม่ได้มีทุกตำบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัด อาจจะมีทุกภูมิภาคแต่ไม่มีตำบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรขนาดเล็ก พอมาทำงานองค์กรขนาดใหญ่เขาเรียกในรูปแบบของมหภาค สิ่งที่เห็นเลยเศรษฐกิจเขาก็แก้ไม่ได้เขาได้แต่ลด นะฮะเขาได้แต่แจก นะฮะเขาได้แต่พักเขาทำได้3อย่าง พักหนี้เกษตรกร ลด จะลดน้ำมันนะฮะลดไฟฟ้านะฮะเขาจะทำได้คือจะเอามาแจกก็ทำได้3อย่างก็ทำอย่างนี้เขาทำในเรื่องแบบของการพัฒนาไม่ได้ นั่นคือเรื่องเศรษฐกิจก็แย่นะ เรื่องการต่างประเทศ ก็เพิ่งเกิดเหตุมาตั้งหลายวันก็เพิ่งไปเจอทูตอะ ทูตก็บอกก็ทำอะไรไม่ได้ก็พยายามมาคนกลับก็ทำได้แค่นั้น นะสิ่งเหล่านี้ผมเรียนว่าเป็นความผิดพลาด เชิงนโยบายเป็นความผิดพลาดของผู้บริหารเป็นความผิดพลาดที่ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ของโลก และเกิดเหตุขึ้นมาก็ ฉันก็ประณามแต่ไม่รู้ว่าผลย้อนกลับมันกลับมายังไง คนที่เป็นเหยื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กลับกลายเป็นประชาชนคนไทย ต้องหนีหัวซุกหัวซุนแทนที่ว่ามันจะจำกัดอยู่ในกรอบของฉนวนกาซาตอนนี้ขยายหมดแล้ว คนไทยขยายหมายถึงคนไทยที่อยู่บริเวณฉนวนกาซาต้องหนี นอกจากจะเป็น5คนตอนนี้ 6-7 พันคนจะมากันทั้งประเทศด้วยซ้ำไป คนไทยไปประมาณ 20,000 กว่าคน เครื่องบินตอนนี้ต้องไปขอเอกชนเพิ่มตอนแรกมาจากเครื่องบิน6ลำ6ลำนั่งได้เท่าไหร่เอาตี200 6 2 12 1,200ก็ยังไม่พอเลยไปไม่ใช่ใกล้ๆไม่ใช่แป๊บเดียวถึง นะครับผมเรียนว่านี่คือความผิดพลาดนะการประกาศเตือนของเอกอัครราชทูตในกรุงราบัก ได้มีการเตือนคนไทยเนี่ย เพราะมันไม่ได้อยู่ในอิสราเอลโดยตรงนะแต่มันเป็นคำเตือนที่ บอกให้เห็นมันไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในฉนวนกาซาโดยตรงแต่มันทำให้เห็นว่า คนไทยกำลังเป็นเป้าหมาย และเป้าหมายที่ทำคนไทยเป็นเป้าหมายตอนนี้เพราะความผิดพลาดเชิงนโยบายภาคปฏิบัติการ ที่รู้ไม่ลึกซึ้ง ของเศรษฐาทวีสินนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น